สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอ้โห กระดิ่งเสียงไม่ค่อยแบบแจ๋วเท่าไหร่เลยเช้านี้นะวันนี้มาเปิดรีวิวนี้สีสันจัดจ้านอีกแล้วรีวิวตัวนี้นะคะ
จ้ะ
งานเกาหลีนี่น้องใหม่ป้ายแดงนะคะส่งตรงจากกังนัมกันเลยทีเดียวนะคะตัวนี้กระสอบนี้ KR 111 KR ตอง1นะคะเป็นงานแจ็คเก็ตของเด็กจ้า ตัวนี้นะคะเดี๋ยวเนื้อผ้าจะออกไปทางโทนไหนยังอะไรยังไงเดี๋ยวมาดูเนื้อผ้าด้านในกันมาดูสินค้าด้านในกัน
นี่ตัวแรก The North Face
ตัวแรกก็เป็นแบบว่ากันลมกันฝนของ The North Face จ้า แม่ดีมากเอาจริงตัวนี้เหมือนจะเป็นออกไปทางแบบว่าผ้าบางเนาะพี่เนาะ
ใช
ผ้าบางสวมใส่ได้ง่ายๆเลยแบบว่าคุมกันลมกันฝนกันหนาวของเด็กๆได้เลยนะคะตัวนี้ปนเนื้อผ้าเลยทั้งผ้าล่ม
่
ผ้าคอตตอนนี้เป็นตัวแบบโปโลปะ ขออนุญาต
มีทั้งเด็กหญิงเด็กชายนะคะ
ไม่ใช่ใช่ปะ ครับผมอุ้ยนี่นะ
งานคละไซส์ด้วย
สีสันเรียกได้ว่าแบบว่ามาครบทุกเฉดทุกโทนเลยนะคะนะ
สีนี้สวย
ตัว คละปนทั้งกระดุมหน้าเลยนี่อย่างมีแบบว่าเป็นกระดุมหน้าซิปหน้านี่เป็นผ้าตะข่ายผ้าร่มนะคะใส่คลุมกีฬาก็ได้นะคะผ้าบางนะคะส่วนใหญ่จะออกไปทางแบบแจ็คเก็ตเด็กผ้าบางเนาะใครที่แบบว่าเคยถามหาแอดมินมีงานแบบว่าแจ็คเก็ต
ใช่
ซับในน้อยๆงานแบบว่าใส่คลุมก็ได้อากาศแบบไม่หนาวมากนะคะลูกค้ารายการนี้เลยจ้ะนะจัดมาให้แล้ว KR 111นะคะ KR ตอง1รายการนี้บอกก่อนว่าเป็นน้ำหนัก80กิโลนะคะลูกค้าคละไซส์เลยตั้งแต่แบบว่า1ขวบจนถึงแบบว่า 8-9 ขวบใช่
8 ขวบ ประมาณนั้น
8-9 ขวบตัวนี้ก็คือคละไซส์นะคะคละไซส์คละแบบเลยแบบส่วนใหญ่ก็จะเป็นไปทางแบบว่าอุ้ยเบอร์รี่
น่ารัก
แล้วก็ฟิล่า
เนี่ยแบบคลาไซส์ตั้งแต่เด็กน้อยเลยนะเด็กเล็ก
อุ้ยน่ารักมากเลยอ่ะยิ่งของเด็กเล็กยิ่งเล็กยิ่งน่ารักเนาะตัวนี้นะคะลูกค้ายกกระสอบ80กิโลนะคะ
8
ยกกระสอบ80กิโลคะเนื้อผ้าอย่างที่เห็นเลยมีทั้งผ้าคอตตอนผ้าล่มนะคะผ้าล่มเนี่ยก็จะมีตั้งแต่แบบว่าซับในหนาบางผ้าล่มแบบกันลมกันฝนเลยก็มีนะคะตัวนี้จำนวนตัวเนี่ยเดี๋ยวแอดมินใส่รายละเอียดเอาไว้ด้านบนคลิปนะคะใครสนใจสั่งซื้อสินค้าทักแชทหาแอดมินได้เลยค่ะนะตัวนี้มาล็อตแรกนะคะล็อตแรกเลยเปิดให้ลูกค้าได้ดูตัวอย่างงานกันนะคะใครที่ สนใจสั่งซื้อสินค้าแคปรูปแคปคลิปวิดีโอนี้นะคะ ทักแชทหาแอดมินได้เลยและฟิลามาอีกแล้ว แบรนด์ออกดีมากเบอร์เบอรี่เอยฟิลาเอยนะคะ ลูกค้าใครสนใจก็คือช้าไม่ได้แล้ว งานตัวนี้มาล็อตแรกนะคะ มาล็อตแรกเลยลองตลาดให้ลูกค้าได้ลองงานกันนะคะ ตัวนี้งานเกาหลีนะคะ เป็นป้ายชื่อดังของทางเกาหลีเลยนะคะ งานกระสอบมือสองชื่อดังจากทางเกาหลีเลยนะคะนะเขาเคลมมาเลยว่าโกดังของเขาเนี่ยโรงงานของเขาเนี่ยพนักงานคัดผ้าได้ยอดเยี่ยมนะ อ่ะซาร่ามาอีกแล้ว ลูกค้างานเกาหลีเนี่ยเขาจะไปแบบแนวทางแบบว่าค่อนข้างแฟชั่นนะ
The North Face
ดูดิลูกค้าไซส์เล็กไซส์ใหญ่ก็คือแบบว่าน่ารักมากนะคะ
นี่น่ารักมากเลยลูกค้า
มีทั้งแบบซิปหน้ากระดุมหน้านะผ้าล่มผ้าคอตตอนนี่
อ่ะ The North Face
The North Face The North Face 2-3 ตัวแล้วก็
ด้วย
Uniqlo โอ้โหรัวเลยแบรนด์ออกรัวๆจำนวนตัวเนี่ยบอกเลยว่าประมาณ 300-400 ตัวบวกๆเลยนะ ประมาณนี้เลยจำนวนตัวก็คือค่อนข้างเยอะเลยตัวนี้ มาอัดกระสอบ 80 กิโล อัดกระสอบมา 80 กิโลนะ อุ้ยนี่ของเด็กไซส์ใหญ่ลูกค้า ขออนุญาตให้ดูเนื้อผ้าใกล้ๆนะลูกค้า งานเกาหลีที่แอดมินเปิดส่วนใหญ่อะทุกกระสอบเลยนะ จุดเด่นของเขาคือเรื่องของความสะอาด ความใหม่ของผ้านะ อันนี้แอดมินไม่ได้จกตานะลูกค้า ไม่ได้จกตานะ อันนี้แอดมินเห็นผ้าเองกับตาตรงนี้เลยนะ เปิดกันสดๆ เห็นงานพร้อมกับลูกค้านี่เลยนะคะ งานค่อนข้างใหม่
อืม
ผ้าค่อนข้างสะอาดนะ แล้วแบบก็ค่อนข้างแฟชั่นเนี่ยลูกค้าดูได้เลยนะ
ใช่ ตัวไหนที่แบบว่าไม่ใช่แบรนด์ก็จะออกไปทางแฟชั่นเลยนะคะ
แฟชั่น ถูกต้อง เรียกได้ว่ายกกระสอบไปเนี่ยขายได้ทำราคาได้ทุกตัวนะนี่
นี่ ปีแอร์กระเด้ง
ปีแอร์กระแดง <laughs> เป็นงานป้ายนะคะ ลูกค้าคัด
แบบนี้มาก
งานแบรนด์ คัดงานหัวขายทำราคาก่อนเลยนี่ The North Face ออกมาเรื่อยๆเลยค่ะ แบรนด์ออกมาเรื่อยๆเลยตัวนี้คละทั้งเด็กหญิงเด็กชายเลยอุ้ยน่า
อาดิดาสดอก อาดิดาสดอก
น่ารักมาก
รักมาก Adidas ของน้องหนูตัวจิ๋วนะคะนะ มีทั้งผ้าคอตตอนนะ ซับในหนาบาง แต่ส่วนใหญ่จะออกไปทางบางนะคะ นี้แจ้งเลยจากที่เห็นนะ
ก็มาทอมมี่
ส่วนใหญ่จะออกไปทางแบบว่างานแบบว่าบางสวมใส่สบาย
ทอมมี
ทอม่มี่มาแล้ว
แบรนด์เยอะมาก
แบรนด์เยอะมากค่ะพี่กระสอบนี้นะคะ ใครสนใจสั่งซื้อสินค้าอยากได้รูปรีวิวนะคะ ทักแชทหาแอดมินได้เลยจ้ะนะติดทั้งแบบว่าโอ้โหเลอคอก
แล้วก็เลอคอก
อ่ะเลอคอก
มาแยะ กระดุมหน้าซิปหน้ามีฮูดไม่มีฮูดคละแบบคละทรงไปเลยในกระสอบนะคะ ส่วนใหญ่จะออกไปทางผ้าบางอย่างที่เห็นเลย ผ้าร่มก็เป็นผ้าร่มแบบว่าซับในน้อยซับในบางไปจนถึงแบบว่ากันลมกันฝนได้เลยนะคะส่วนแบบว่า
ผ้าคอตตอน
งานแจ็คเก็ตผ้าคอตตอนแบบนี้ก็จะแบบว่าเนี่ยอย่างลูกค้าอย่างที่เห็นเลยซับในน้อยซับในบางนะคะนะ ขายแบบว่ากลุ่มแบบว่าไม่หนาวมากนะ ขายดีแน่นอนนะคะ แล้วแบบก็คือค่อนข้างแฟชั่น ผ้าก็สะอาดมากด้วย
ใช่ <clears throat>
นะคะอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตโกยนิดนึงค่ะพี่นะนี่โคลัมเบีย
ให้น้องๆหนูๆใส่แบบว่ากันแดดกันลมไปโรงเรียนได้เลยนะคะ แล้วก็งานเด็กขายดีมากนะ
ใช่อุ้ย
เพราะว่า
สวย
เด็กนี่จะโตไว งานเด็กก็จะมีแบบกลุ่มแบบว่าแม่ๆกลุ่มคุณพ่อคุณแม่นะ ตามหาตามซื้องานเด็กเนี่ยให้ลูกๆบ่อยนะคะ
ไปห้อย
นะ ตัวนี้ก็คือคละแบบคละสีใส่ได้ทั้งเด็กชายเด็กหญิงเลยนี่
ไอรอนแมน
ลิขสิทธิ์การ์ตูนก็ติดมานะจ๊ะ
ผ้าสวยมาก
ใช่ผ้าสวยมากเลยพี่ แล้วก็ค่อนข้างใหม่เลยลูกค้านะ บางตัวนี่แบบว่าเหลืองไม่มีเลยอ่ะ เอาจริงๆนะ ยกกระสอบเนี้ยลูกค้า
เหมือนส่วนใหญ่จะออกไปทางแนวบางผ้าร่มเนาะ
ใช่ค่ะ ผ้าร่มบางนี่มีติดเป็นแบบกันฝนไปบ้างนะลูกค้า
ผ้าร่มไงมันจะมีแบบงานกันฝนไปด้วยอย่างตัวเนี้ย
แต่แบบน่ารักอ่ะ น่ารัก
กี้
ผ้าร่มกันฝนได้ นี่แบรนด์ดังดิกี้
ดีกี้ เมื่อสักครู่เจอเบอร์เบอรี่ไปแล้วหนึ่งตัว
สวยมาก
เบอร์เบอรี่ดิกกี้
แบรนด์ออกเยอะมากลูกค้า
ยูสตาร์ป้ายห้อย
นะฟิลานี่ ป้ายห้อยมาเลยด้านหลัง
ยูสตาร์
นะคะ ใครสนใจสั่งซื้อสินค้าทักแชทหาแอดมินได้เลยค่ะจำนวนตัวก็เยอะสะใจเลยกระสอบนี้ 80 กิโล งาน KR 111 นะคะนะใครกลัวหลงรหัสก็แคป คลิปนี้แคปรีวิวนี้นะคะทักแชทหาแอดมินได้เลยและแกปป้ามาอีกแล้วอุ้ยแบรนด์เยอะมาก
แล้วก็แกปป้า
มันเป็นเหมือนส่วนใหญ่มันจะออกเหมือนไปทางผ้าร่มนะลูกค้าแต่ว่าก็จะมีผ้าอื่นผสมด้วย
ใช่จ้ะ
ถ้าเกิดมันออกเป็นงานผ้าร่มเนี่ย ส่วนใหญ่แบรนด์ก็คือยืนพื้นเลยแบรนด์กีฬา
แบรนด์กีฬา
จ้ะ
แน่นอนนะคะ แบรนด์กีฬาแน่นอนที่จะออกนะ แกปป้านะ
ฟิลล่า
นี่ฟิลล่า
ฟิลล่าเลอคอกนะแล้วเมื่อกี้ก็มีแบบว่าแบรนด์แบบว่า luxury
ครับ อาดิดาส เบอร์เบอรี
เบอร์เบอรี่
่
ปะปนไปด้วยนะ
อินเดโก้
ทอมมี่ก็ติดมากระสอบนี้
คะ ป้ายห้อยไม่ป้ายห้อยมีคระมีปนไปบอกก่อนว่างานตัวนี้มันเป็นงานนำเข้าจากเกาหลีนะลูกค้า
ใช่เลย
และอีกอย่างนะ ตัวนี้มันเป็นงานที่เรียกได้ว่าเหมือนเป็นงานตัดพวกตัดล็อตตัดสต็อกมาจากเหมือน
โปโล โปโล
นี่เออ
แบบย่านคนมีตังอะไรอย่างเงี้ย ผ้ามันก็จะค่อนข้างใหม่สะอาด
ใช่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 
แต่ว่าถามว่าตำหนิขายเสียซักซ่อมเปื้อนดำอาจจะมีมาบ้างไหมก็อาจจะมีมาบ้างเล็กน้อยนะจ๊ะ
มีมาบ้างค่ะ นะจ๊ะนะใครสนใจก็สั่งซื้อทักแชทหาแอดมินได้เลยค่ะ ตัวนี้มาลองให้ลูกค้าได้เล่นงานตัวนี้กันเป็นครั้งแรกเลยนะคะโกดังนำเข้ามางาน
จ้ะ
KR 111 ค่ะ เดี๋ยววันนี้แอดมินและทีมงานนะคะ รีวิวคร่าวๆประมาณนี้แบรนด์เยอะมากเลยนะ
เดี๋ยว เดี๋ยว
มิกกี้เฮาส์
ลื้อกันจนแบบอุ้ยมิกกี้เฮาส์โหปิดคลิป่ด้วยมิกกี้เฮาส์กันเลยนะคะ
อุ้ยมิกกี้เฮาส์นี
ใครสนใจพลาดไม่ได้แล้ว
ยังมีแบบอยู่เลยนะข้างใต้อะยังมี
ใช่ข้าง
ใช่
แบรนด์ดังๆอยู่เลย
ใต้นี่คือแบบยังลื้อไม่หมดเลยนะลูกค้านะอ่ะเดี๋ยวอ่ะเดี๋ยวอ่ะโกยนิดนึงขออนุญาตโกยนิดนึงค่ะ ขอดูก้นกระสอบนิดนึง
สี เห็นไหม
ขอดูก้นกระสอบนิดนึง มีแบรนด์อะไรแบบว่าพรีเมียมพรีเมียม rare ๆอีกไหมนะแต่บอกเลยกระสอบนี้ทำราคาได้ดีแน่ๆทำราคาได้ทุกตัวเลย ค่อนข้างสวยแบบแฟชั่น ผ้าใหม่นะคะ สีสันเยอะด้วยนะคะ ใครอยากได้กระสอบนี้ก็ทักแชทหาแอดมินด่วนๆเลยค่ะนะสินค้ามาน้อยด้วยนะคะ มาจำนวนจำกัดนะคะ ใครสนใจสินค้าก็ทักแชทหาแอดมินได้เลยค่ะนะ นี่จนถึงก้นกระสอบเนี่ยลูกค้าผ้าก็ยังฉ่ำมงลงอีกเลยอะนะยังได้อีกอะยังได้อีกอะกระสอบนี้นะคะ
ก็ยังสวยอยู่เลย
เฮลโลคิต
ลูกค้า มิกกี้เฮาส์เบอร์เบอรี่ ทอมมี่ ฟิลา
คิตตี้ North Face นะ
ตี น็อตเฟส
โอ้เยอะมาก
มาแบบปังๆเลยใครสนใจนะคะสำหรับรหัสนี้ค่ะ KR111 นะคะวันนี้และแอดมินและทีมงานรีวิวคร่าวๆกันประมาณนี้นะคะ
ครับ ค่ะ
ไว้เจอกันคลิปหน้าจ้ะสวัสดีจ้า
สวัสดีค่
New
โอ
ะ
้
Balance
โอ้ย New Balance
New Balance